ครับพบกับไลฟ์สดกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยในรายการกริชชีวิตกลับด้าน ดูทางช่องทางนะครับ Facebook ดร.กริชพลเดชวิสัยนะครับแล้วก็ YouTube กริชโพสต์ชาแนล นะครับ ตอนนี้ก็ยังติดตามข่าวซึ่งเป็นกระแส ในสังคมนะครับก็คือ ข่าวของ บอลเชิญยิ้มกับโชครถแห่ นะครับแต่วันนี้ จะมาคุยกันถึงเรื่องเมียโชครถแห่ เขาก็คือณัฐจุฑารัตน์นะครับ เรื่องราวที่มีปัญหากันระหว่างบอลเชิญยิ้ม กับโชครถแห่นั้นนะครับก็เป็นที่รู้กันอยู่ มันก็เป็นการแบ่งปันผลประโยชน์ ไม่ลงตัว มีปัญหาเล็กๆน้อยๆสะสม นานวันนานวันเข้าก็ถึงจุดระเบิด ถึงจุดที่แตกหัก ก็เลยผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับหลายคนก็ว่า โชครถแห่ คงจะจบชีวิตในวงการการเมืองไม่ได้วงการการเมืองในวงการบันเทิง เรียบร้อยแล้ว แต่จริงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหลังจากคลิปเมื่อวานนี้ที่ผมฟันธงว่า ไอ้50 งานเนี่ย โชครถแห่ต้องไปเล่น กับบอลเชิญยิ้มแน่นอน แล้วปรากฏว่ายังไม่ขาดคำเลย ก็ตกลงแล้วว่าจะต้องไปเล่นนะครับเมื่อวานนี้ กรรชัยนะครับก็นำทั้งสองคนนี้ไม่ใช่สองคนนี่สองพวก ไปออกรายการนะครับ ก็ทำให้ ผู้ชมผู้ฟังรู้ถึงตัวตน ของทั้งสองฝ่ายผ่านรายการ แต่ผมจะบอกให้นะครับว่า ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ มันไม่ได้เรื่อง จริงทั้งหมด 100% นะครับการออกมาให้สัมภาษณ์การพูดจาการโต้เถียง มันก็มีฝ่ายที่ ดูดีแล้วก็มีฝ่ายที่ดูแย่ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับในรายการโหนกระแสอยู่แล้ว ใครเก๋ากว่า ก็จะชนะ นะครับโดยมีกรรชัยเป็นผู้ยิงคำถามเป็นผู้ตาล่อม เรื่องราวทั้งหมด ครับแต่ผลออกมาก็เป็นไปด้วยดีนะครับตามภาพที่ออก ทะเลาะกันจะเป็นจะตาย ด่ากัน ทางโชคก็ ไปคุย กับเจ้าของงาน นะครับเมียโชคซึ่งเมียโชคนั้นเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วย คุยไปคุยมา ดูแล้วมันไม่น่าจะเผาผีกันได้ ปรากฏว่าบอลเชิญยิ้มกับ ต้องง้อให้โชคไปเล่น50รายการ50งาน เพราะจริงถ้าบอลเชิญยิ้มไม่เอา ทุกอย่างก็จบก็เป็นไปตามกติกา เป็นไปในตามกฎหมาย นะครับ ชมในรายการแล้วนะครับ ถ้า โชคกับ เมีย ทำถึงขนาดนี้ บอลเชิญยิ้มไม่ควรจะให้อภัย แต่บอลซะอีกเป็นผู้ที่งอนง้อให้โชค ไปเล่นเพราะจริงแล้ว50รายการเนี่ยถ้าเกิดค่อยๆคุยกับเจ้าของงาน คุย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  นะครับให้เขารู้ล่วงหน้า มันมีวิธีแก้ไข ก็จะจบ นะครับถ้าเกิดบอลเชิญยิ้มไม่งอคือกูไม่เอาแล้ว กูไม่สนใจแล้วกูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว แต่นี่ มันก็จบด้วยดีนะครับมีกรรชัยเป็นตัวเชื่อม สิ่งที่ผมฟังในรายการนะครับและฟังในบทสัมภาษณ์อื่นๆนะครับมันก็แบบ มวยถูกคู่ครับ เพราะการที่มีการทะเลาะกันอะไรกันแล้วทางบอลเชิญยิ้มออกมาให้สัมภาษณ์ก่อน ตั้งโต๊ะสัมภาษณ์ และพูดถึงเรื่องราวต่างๆแล้วโชค ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ แล้วก็เมียของโชคก็ออกมาให้สัมภาษณ์ มันก็เป็นหนังคนละม้วนแต่เมื่อมาจบกันที่รายการโหนกระแส ทุกอย่างก็จบเป็นไปด้วยดี happy ending มอบสายสงสายสิญจน์การเรียบร้อยไปแต่มันจบ แค่ในรายการนะครับ เหมือนกับหนังอะภาพยนตร์จบแล้ว แต่จริงๆมันไม่จบหรอก มันต้องมีปัญหาอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วผมก็จะบอกให้ว่า หลายคนบอกว่าโชครถแห่ คงจะจบชีวิตในวงการบันเทิงเพราะเป็นคนที่ไม่กระตุนแต่ตันยู รู้คุณคน แต่ สังคมเราไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ผมจะบอกให้ สังคมเราไม่ได้อิน กับเรื่องราวว่าจะต้องชอบคนนี้จะต้องเกลียดคนนี้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ บอลเชิญยิ้มเขาก็มีแฟนคลับของเขาโชค รถแห่ก็มีแฟนคลับของเขา สิ่งที่ได้นะครับไอ้สิ่งที่ไม่ได้สิ่งที่โดนด่าโดนนู่นโดนนี่แต่สิ่งที่ได้นะครับ โชครถแห่ ได้เยอะมาก แต่ก่อนไม่มีคนรู้จักหรอกครับโชครถแห่คือใคร ไม่รู้หรอกครับ คนนอกวงการคนที่ไม่เคยไปดูคอนเสิร์ต จะไม่รู้หรอกว่าไอ้นักร้องคนนี้คือใคร แต่พอถึงตอนนี้ คนรู้จักทั่วประเทศรู้จักเท่ากับบอลเชิญยิ้ม แล้วไปดูในคลิปต่างๆของโชครถแห่นะครับจะมีคนเข้าไปดูเยอะมากดูเยอะเยอะเยอะมาก แล้วสิ่งที่ จะเป็นผลพลายได้ของงานนี้ ก็คือเมียของโชคครับคือณัฐจุฑารัตน์ คือผลพลอยได้นะครับ ผลพลอยได้ยังไงอ่ะ ณัฐก็ดังด้วย ดังระเบิดเลยและการที่ณัฐออกมา โต้ตอบ ในรายการ ผมถึงว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งนะครับที่กล้าอายุก็ไม่มากครับอายุ31แก่กว่าโชค9ปีนะครับโชคอายุ22การที่ต่อปากต่อคำกับบอลเชิญยิ้มต่อปากต่อคำกับผู้จัดการ ได้ขนาดนี้และออกรายการโทรทัศน์รายการของกรรชัยด้วย ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับผู้หญิงคนนี้ ปอดของเธอก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ เธอเป็นคนที่สวย แล้วก็หุ่นดีเธอมักจะโพสต์ ชุดว่ายน้ำนำเสนอต่อสาธารณชนเสมอๆนะครับ แล้วเธอก็เคยเป็นนักร้องนะครับเป็นนักร้องคาเฟ่ คนที่เป็นนักร้องคาเฟ่ได้นะครับไม่ได้ธรรมดาเลยจริงๆ ร้องเพลงดีไม่ดีไม่รู้ แต่นักร้องคาเฟ่เนี่ย เหมือนกับหมอโรคจิตเหมือนกับหมอ จิตเวช ใครก็ตามนะครับที่ไปนั่งคุยกับนักร้องคาเฟ่คือไปนั่งกินเหล้า แล้วก็ไปฟังเพลง แล้วก็คล้องพวงมาลัยให้นักร้องแล้วนักร้องก็มานั่งข้างๆเราแล้วได้พูดคุยกัน มันเหมือนกับได้ไปปรึกษาหมอโรคจิต มีปัญหาอะไรมีปัญหาเมียบ่นมีปัญหาเมียด่า มีปัญหาการทำงานมีปัญหากับเจ้านายกับลูกน้องก็คุยกับนักร้องคาเฟ่นี่แหละครับ เธอก็สามารถพูดจาโน้มน้าวให้เราคลี่คลายปัญหาได้ นะครับ เธอจะตักอาหารป้อนใส่ปากเรา เธอจะ ดูแลเราเป็นอย่างดี จะกินอะไรจะไม่กินอะไร นี่คือความสามารถของนักร้องคาเฟ่ เวลาเธอไปขึ้นเวที ร้องเพลง เราก็ต้องควัก 1,000 2,000ซื้อพวงมาลัย นะครับวันเกิดของนักร้องคาเฟ่แต่ละคน ได้ค่าพวงมาลัยเป็นแสนๆครับ สำหรับนักร้องคาเฟ่มืออาชีพนะครับและแต่ละคนก็รวยนะครับขับเบนซ์ขับ BM ไปทำงาน นะครับอยู่คอนโดอย่างดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่นัดเขาออกมาว่าเขามีมาก่อนที่มาเจอโชคนะครับเขามีบ้านมีรถ ก็ด้วยการทำงานเป็นนักร้องคาเฟ่ และตอนนี้เธอก็ดังมากๆคอยดูสิครับ เดี๋ยวจะมีค่ายเพลง จับตาหรือค่ายเพลงเก่าหรือค่ายเพลงใหม่ก็ไม่รู้นะหรือค่ายเพลงของโชคก็ไม่รู้นะ จะต้องจับ เมียของโชคนี้มาปั้น ใส่เพลงให้ แล้ว เธอแม่งจะดังถ้าเสียงเธอเพราะนะ หรือไม่เพราะก็ไปเรียนได้ เธอแม่งจะดังชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวนี่คือผลพลอยได้ของเมียโชค รถแห่เผลอๆจะดังกว่าโชครถแห่อีกด้วยซ้ำหรือไม่ก็จะมีอาจออก อัลบั้มคู่ก็ได้ผัวเมีย นะครับ นั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับแล้วผมจะบอกให้ว่า คนอย่างสองคนนี้นะครับ ทั้งโชค ทั้งเมียโชค เป็นคนที่เจ๋งนะ ที่กล้าที่จะออกมาพูดความจริง จะผิดหรือถูกไม่รู้นะแต่มาระบายความรู้สึก ที่เกิดขึ้นต่อหน้าสาธารณชนโดยไม่ได้เกรงใจใครเลย ส่วนบุญคุณนั้นมันก็คือบุญคุณนะครับบุญคุณก็คือ บอลเชิญยิ้มก็หยิบโชคมาแล้วก็มาปั้นให้ดังไปออกงานคู่กัน นะครับมันก็คือบุญคุณและ โชคดังได้ก็เพราะตัวของตัวเองด้วยเพราะถ้าอย่างนั้น บอลก็สามารถไปหยิบใครก็ได้5 คน 10 คน 100 คนมาปั้นก็จะดังทุกคนบางทีคนที่จะปั้น มันก็จะต้อง มีฝีไม้ลายมือด้วยเหมือนบางคนบอกว่าเขาปั้นนายกมาหลายคนแล้ว ทำให้คนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้คนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีคุยโม้อย่างนั้น ก็ถูกครับเพราะเขามีส่วนร่วมส่วนผลักดันแต่คนที่เขาปั้น มันก็ต้องเจ๋งพอด้วยถึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นี่ก็เรื่องที่บอกนะครับ ส่วน ความกตัญญูรู้คุณมีไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับก็แล้วแต่ ของแต่ละคน โชค กับเมียโชคอาจจะกตัญญูต่อบอลเชิญยิ้มก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ กตัญญูหรือ อกตัญญูอันนี้มันก็เป็นเรื่องของคนสองคน เราก็ไม่น่าจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาได้ด้วยนะครับแต่ผมจะมองมุมมองของผมว่า ไอ้สองคนนี้ดังมากขึ้นแน่นอนอย่างน้อยตอนนี้ก็ดังอยู่แล้วแล้วมันจะดังระเบิดเลยแล้วมันก็จะมีงานเข้าเยอะ อันนี้คือวิกฤตที่จะมาเป็นโอกาส สังคมไม่สนหรอกครับใครดีใครเลวใครถูกใครผิดไม่สนหรอกครับเดี๋ยวก็ลืม ดูไอ้ กาโตะเนี่ย กาโตะตอนเป็นพระนะ มันไปเอากับผู้หญิงอ่ะพระเอากับผู้หญิงมันก็ผิดอยู่แล้วใช่ปะ เพราะผู้หญิงมันไม่ได้ข่มขืนพระหรอกผู้ชายมาโดนข่มขืนได้ถ้ามันไม่แข็ง มันก็เอาไม่ได้ แต่ผู้หญิงอะโดนข่มขืนได้เพราะ มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ก็โดนเอาได้ แต่ผู้ชาย ถ้ามันไม่มีอารมณ์มันไม่แข็งก็เอาไม่ได้ข่มขืนไม่ได้หรอก แล้วมันผิดมากาโตะตอนเป็นพระก็ผิด ผิดแล้วเป็นไงตอนนี้สึกออกมา แม่งรวยอ่ะขายของดีเป็นเทน้ำเทท่ามีแฟนคลับเยอะแยะมากมายกาโตะเนี่ย ดีกว่าตอนเป็นพระอีก เพราะสังคมเอาแน่อะไรก็ไม่ได้สังคมไม่ได้หรอกไม่รู้เขาจะเข้าข้างใครเขาจะช่วยใคร มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคาดหวัง ว่าเมื่อมาเป็นอย่างนี้แล้วจะต้องไม่ได้เกิดในวงการไม่แต่ผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใคร นะครับก็ไม่ได้มี นักแต่งเพลงค่ายเพลงที่จะไปแบน โชค แน่นอน นะครับเชื่อผม เดี๋ยวดูดิงานจะถล่มทลายเยอะมากขึ้น แล้ว เขาก็จะกอบโกยเงินทองมากขึ้นโดยไม่ต้องแบ่งใคร แล้วก็จะทำสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็จะต้องสร้าง ตัวตนของเขาขึ้นมาเองและตอนนี้ บอลเชิญยิ้ม ทำให้เขาดังระเบิดแล้ว ดังมากๆอยู่แล้ว แล้วบอลเชิญยิ้มก็คงจะไม่ ไปบอกคนในวงการว่าให้แบนโชคถึงบอกก็ไม่ได้แบนได้ 100% หรอก เพราะไม่ได้มีใครที่มีอิทธิพลพอที่จะ ไปบังคับขู่เข็น ใครได้ แล้ววันนี้ผมก็เลยอยากจะพูดถึง เมียของโชครถแห่นะครับแล้วก็คอยดูกันต่อไปว่า เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากออกมาแฉ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สนทางเส้นทางของเขาทั้งสองคนนี้ จะไปอย่างไร จะเป็นแบบที่ผม คิดไหม ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ ติดตามชมไลฟ์ของผมนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่ที่ ริมแม่น้ำน่านนะครับด้านหลังคือ แม่น้ำน่านนะครับตรงข้ามผมคือโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี แล้วก็ ตึกอาคารนั้นเป็นตึกเป็นโรงแรมนะครับโรงแรมวังจันทร์ริเวอร์วิว เป็นของราชภัฏพิบูลสงครามนะครับถ้านอนที่นี่จะมองเห็นแม่น้ำน่าน จะมาวิ่งตอนเช้าๆวิ่งตอนเย็นๆรอบสวนชมน่านได้ครับเป็นโรงแรมที่มี วิวที่ดีและเป็นทำเลที่ดีอยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลกครับราคาก็ไม่แพง นะครับ ก็อยากจะบอกพวกเราว่าเวลาเสพข่าวก็อย่าไปอินมากนะครับบางทีข่าวต่างๆมันก็เหมือนละครเรื่องหนึ่ง เขาหยิบแต่ละเรื่องออกมาตามแต่ผู้กำกับตามแต่ผู้ดำเนินรายการเขากำหนด อย่างกรณีของโชครถแห่กับบอลเชิญยิ้มคนที่กำกับรายการก็คือหนุ่มกรรชัยเขาก็จะสามารถ ทำให้คนฟัง จะคอยตามไปข้างไหนตรงไหนแล้วก็จะสรุปจบอย่างไร นะครับคือกำกับรายการเรื่องนี้ตอนจบก็คือโชค ก็ต้องไป ทำงาน50งานให้จบ นั่นคือสคริปต์มันเป็นอย่างนั้น นะครับแล้วก็จะมีคนขอโทษขอโพยกันตอนจบ ละครเรื่อง สั้นเรื่องนี้ก็จบ ไปหนึ่งตอน ครับตอนนี้เรามาดูละครเรื่องที่สองเรื่องที่สามไม่ใช่เรื่องสองตอนที่สองตอนที่สามของ คน สองคนนี้ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ท่านที่จะทำบุญสร้างองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับก็ บริจาค 1,000 บาทนะครับจะ เขียนชื่อนามสกุลไว้ที่ฐาน นะครับ ถ้าบริจาค 2,999 บาทนะครับจะได้ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาคู่หนึ่งนะครับหรือจะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่องค์ติดกันนะครับขนาดบูชา ไปบูชาที่บ้าน ถ้าทำบุญ599 บาทก็จะได้องค์พญานาค7 เศียร นะครับไปบูชาที่บ้านหรือ99 บาทก็จะได้นางพญาสยาม นะครับไปบูชาที่บ้านนางพญาสยามนั้น ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับโดยครูบาบุญล้อมแล้วก็อาจารย์จ้ำศรีบุรพา แล้วก็ประธานในพิธีก็คือหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์นะครับที่มาร่วมจัดทำ ในครั้งที่ผ่านมา นะครับสนใจอย่างไรก็ inbox มาพูดคุยกับผมได้ ใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่ติดตามมาด้วยดีเสมอมาผมพยายามนำเรื่องราวต่างๆมานำเสนอในมุมมองของผมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี